ตอนเล่นเป็นพระเจ้า แจ๊ ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ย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 
เป็นอะไรไปร้องเสียงดังเลยอะ
เอออยากอยากอยากเออ
ปวดท้องหรือว่ายังไงกันฮะ
เอออยากกินแป้งทอดจังเลยโถ่อยากกิน
เป็นไงบอกหน่อยสิ อะ อะไรเหรอฮะ
โอ้ย ฉันไม่ได้กินแป้งทอดมาตั้งสามวันแล้วอะ
เฮ้ย
จะออกไปซื้อนะ
โถ่ ย
โอ้ก็มีอยู่แค่สิบเยนนะแค่นี้จะซื้อได้ไงเล่าไม่พอ ไม่ไหวอะไม่เอาแบบเนี้ยมีอีกมาก
เฮ้ย โห
โอ้ย
ก็อยากจะช่วยอยู่หรอกนะแต่ว่าฉันก็มีแค่สิบเยนเหมือนกันฮะ
เอ้ยไม่นะไม่นะถ้าหากไม่มีแป้งทอดจะไม่
โอ้
ต้องตายอะต้องตายแล้ว
เวอร์ไปแล้วมั้งแบบเนี้ย
อ๋อจริงที่นึกออกแล้วใช้นั่นก็สิ้นเรื่องแล้วนี่นะ
อะไรเหรอ
เครื่องเล่นเป็นพระเจ้า ถ้างั้นนะโนบิตะช่วยเป็นพระเจ้าให้ทีนะ
ฮะ
อ่ะนะอ่ะอ่ะ
ฮะเอา
อ่ะแล้วก็ใส่เงินทำบุญลงไปนี่อึ๊บอ่ะ ฮะ ได้ได้โปรดเถิดขอให้ลูกช้างได้กินแป้งทอดด้วยเถิด
ฮะ เปล่งแสงแล้ว
อ่าตอนนี้ละรีบพูดแล้วก็สิว่าจะสมหวังดังปรารถนา
จงสมหวังดังปรารถนา
เร็วพูดเลย
ตายจริง ขอบคุณมากเลยนะคะ
ฮะ
ฮ่า ได้แล้ว
อืม
แม่ครับเขาให้อะไรมาเหรอ
เห็นบอกว่าเป็นของหวานนะจ๊ะ อุ้ย ให้แป้งทอดมาเยอะขนาดนี้เชียว
โอ
โอ้โห้
ยสุดยอด
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ย อืม
อืมจะ ของชอบของชอบ
นี่ขอพรแบบไหนก็เป็นจริงได้อย่างนั้นเหรอ
ถ้าเป็นความต้องการส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเลยนะ ถ้าขอให้ตัวเองเป็นนายกอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้อะตีใหญ่ไปอืมอืม จะ อ๋อ
ขอให้ได้เงินค่าขนมหนึ่งล้านเยน
เฮ้ย เอ้ย
หืม อ้าว ไม่เห็นเปล่งแสงเลย
ใส่เงินทำบุญแค่สิบเยนแต่จะเอาตั้งล้านเยนเนี่ยเหรอ
อ๋อ งั้นลดเหลือแสนเยนก็ได้ อ๋อก็ยังไม่เปล่งแสงอีกอ่ะงั้นพันเยน หน่อยงั้นร้อยเยนเอา
อ่ะ จงสมหวังดังปรารถนา
ชัยโย ร้อยเยนร้อยเยน
ฮะ
ค่าขนมร้อยเยนครับ
ทำไมเหรอ
เอา ขี้โกงนี่นะคืนสิบเยนมาเลยนะ จะมา เจ็บมาก ฮะ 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 มีเหรียญร้อยเยนตกอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ <laughs>
ฮะ
ฉันจะออกไปช่วยผู้คนในโลกนี้ให้สมปรารถนา
เอาอีกแล้วนะอย่าทำอะไรประหลาดประหลาดก็แล้วกัน
สบายมากนะ <laughs>
อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนฉันขอไปด้วย
โนบิตะเป็นพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอกทดสอบดูได้เลย
ใส่เงินทำบุญลงในนี้เลยสิ
อ๋อเข้าใจแล้วจ้า อืมสิบเยนคงจะพอเนาะ เอาละขอให้หนูได้พบคุณแกรี่วอเตอร์ได้ลายเซ็นแล้วก็จะได้จับมือกับเขาด้วยเถอะ
แกรี่เหรอ
เขาเป็นดาราฮอลลีวูดที่ดังมากเลยจ้ะฉันดูหนังของเขาทุกเรื่องเลยอะ
ฮะ
อืมอืม โอ้โห <laughs> แบบนั้นน่ะอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ
ฮะเปล่งแสงแล้ว จงสมหวังดังปรารถนา
อ๋อ
อ๋อ ค่ะ ฮะคุณแกรี่วอเตอร์
คุณหนูครับขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับผมทนไม่ไหวจริงๆแล้ว
โอ้ยทางทางทางโน้นค่ะทางโน้น
มันประชิดเข้ามาแล้ว มันมันจะออกมาชมโลก
เฮ้ย
โอ้โหวิ่งจุดเลย
แล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อยากพบกันแบบโรแมนติกมากกว่านี้หน่อยนะเนี่ย
โอ้ยแค่สิบเยนจะเอาอะไรนักหนาแล้ว
เออนะ แค่ได้เจอเขาก็สุดยอดแล้วล่ะ
นั่นสินะ
อ๋อ thank you thank you หลายเด้อขอบคุณมากๆเลยนะครับผมชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆผมแอบมาเที่ยวเป็นประจำเลยครับ
อ่ะค่ะค่ะ ช่วยเซ็นชื่อบนนี้กับขอจับมือหน่อยนะคะ
โอเคโอเค
เฮ้ย
เสร็จแล้วรับรองว่าอ่านไม่ออก
อ๋อดีใจจังเลยค่ะ
ไม่เป็นเพราะพระเจ้านั้นเนี่ย
เป็นเพราะของวิเศษนะหากเล่า
จะว่าอย่างนั้นก็ได้
ขอบพระคุณพระเจ้ามากค่ะ
<laughs> พอเป็นพระเจ้าแล้วรู้สึกดีชะมัดเลย แบบนี้ทุกคนคงรู้สึกเคารพฉันขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ
อ้าวโทษนะโทษนะไม่ใช่ว่าฉันจะลืมนัดระหว่างเราหรอกนะขอโทษนะมิจังจ๋า
อ๋อ
อ่าเดี๋ยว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 เอออย่าทำอะไรแผลงๆนะ โอ้มิจังเข้าใจผิดแล้วคนอย่างฉันน่ะจะลืมสัญญาที่ให้ไว้กับเธอได้ยังไงกันเล่า
อ๋อเนอะ มีใครที่ลำบากบ้างไหมนะ ฮะ
อ๋อ
กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับหนุ่มน้อย
ยา ตกใจตกใจโถโถอี เฮ้ยโถเอ้ยโนบิตะเองหรอกเหรอไปทางโน้นเลยไปชิวชิวชิว
ถ้ามีเรื่องกลุ้มก็พูดออกมาได้สบายใจเลยนะครับ
ผลสอบวันนี้ฉันได้เก้าสิบคะแนนน่ะ
น่าอิจฉาจังฉันได้แค่สิบคะแนนเองอ่ะ
สำหรับโนบิตะแค่นั้นก็คงพอแล้วล่ะ
หน่อย
แต่แม่ของฉันบอกว่าถ้าครั้งนี้ไม่ได้ร้อยคะแนนเต็มจะไม่ให้เข้าบ้านเลยอะ
อย่ากังวลไปเลยลองขอพรต่อพระเจ้าดูสิ
ฮะพระเจ้าเหรอ
ใส่เงินทำบุญและขอพรได้เลย
แต่ว่าถึงจะขอพรไปคะแนนสอบมันก็ไม่
พระเจ้าจะให้การช่วยเหลือคนที่เชื่อมั่นในพระเจ้าเท่านั้น
อ๋อจริงเหรอ
จริงสิ
เฮ้ย ต้องใส่กี่พันเยนดีล่ะ
อ๋ออ๋อไม่ต้องมากขนาดนั้นหรอก
เอาหน้าเอาหน้า
เออ
เอา ได้โปรดเถอะครับทำให้คะแนนสอบกลายเป็นร้อยคะแนนทีเถอะครับ
ฮะ จงสมหวังดังปรารถนา
แม่ขอโทษทีนะ
เอ๊ะ เอาคุณครู
คือว่าข้อสอบวันนี้ครูเฉลยคำตอบผิดไปข้อหนึ่งเลยต้องแก้คะแนนให้นักเรียนทั้งห้องใหม่
เอ๊ะ
เพราะฉะนั้นของเธอไม่ใช่เก้าสิบคะแนนหรอกอืมเนี่ย
ฮะ ฮะร้อยคะแนนเต็มอาจารย์โย ขอบคุณมากนะครับพระเจ้า
ดีใจด้วยนะ
แม่ครับผมได้ร้อยคะแนนเต็มแล้วครับ
อืม <laughs> เอาละต้องรีบไปบ้านนักเรียนคนอื่นๆต่อแล้วล่ะ
อ่ะอ่ะ ครูครับ ถ้าเฉลยคำตอบผิดหมดทั้งห้องก็หมายความว่าผมได้ยี่สิบคะแนนสินะครับ
เออจริงสิ ต้องขอโทษโนบิตะด้วยนะ
ใช่หรือเปล่าครับ
คำตอบที่เธอตอบถูกเพียงข้อเดียวนะจริงๆแล้วมันผิดนะรู้ไหมเพราะฉะนั้นเธอจึงได้ศูนย์คะแนนยังไงล่ะ
อี เออ
เยอะอ่ะ
พระเจ้าดันโชคร้ายซะเอง รับไม่ได้อะ
ไงโนบิตะ เฮ้ยได้ยินว่านายเริ่มเป็นพระเจ้าแล้วงั้นเหรอ
เออก็นะ
ฉันโดนแม่ไล่ตามอยู่ช่วยปลอดภัยหน่อยได้
เอ้ย ขนาดกับพระกับเจ้านะดูคำพูดคำจาเขาสิ เอาเป็นว่าใส่เงินทำบุญมาก็แล้วกันแล้วขอพร
เฮ้ยอะไรกันนี่เก็บเงินด้วยอ่ะ
เออจะขอฟรีๆได้ไงอ่ะ
เฮ้ยช่วยไม่ได้จ่ายก็จ่ายอ่ะ ทุบบทตัว
อ่ะ
ห้าเยน
ห้าเยนเองเหรอน่าเกลียดไปมั้ง
เฮ้ยว่าไงนะเป็นพระเจ้ายังสนใจเรื่องจำนวนเงินเหรอให้ต้องปลองดิถอยเนี่ย
เออ เอ้ย จงสมหวังดังปรารถนา เฮ้ยโหดร้ายชะมัดเลยฮะ มีอะไรตกอยู่ด้วยเนี่ยอะ
เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่มันกระเป๋าตังค์ที่แม่ทำหายไปเมื่อวันซืนนี่นา
ทาเคชิ
เฮ้ยแม่จ๋าดูสิดูอะไรผมเจอกระเป๋าตังค์ของแม่ด้วยอะจ้ะ
โอ้โอ้เบรกเอียดโอ้ยอุ้ยอุตส่าห์หาเจอจนได้นะ
ดีจังเลยนะแม่จ๋า
โอ้ นั่นซีดีจริงๆแม่น่ะเดินหาซะทั่วเลยนะเนี่ย
เฮ้ย ก็ยังชั่ว ดีเหมือนกันนะแม่นะ
เฮ้ย คนแบบนั้นมันน่าจะโดนสวรรค์ลงโทษมากกว่า เออมีใครต้องการขอพรบ้างไหมครับไม่ว่าจะเป็นพรแบบไหนก็สมหวังหมดเลยนะครับ
โอ้ยพระเจ้าโนบิตะครับ
อะอะ ไร มีอะไรเหรอ
อะคือว่าฉันนะมีพรอีกข้อหนึ่งที่อยากจะให้เป็นจริงอ่ะ
อ๋อไม่มีปัญหาอ่ะใส่เงินทำบุญแล้วก็ขอพรได้เลย
อ่าอ่าอ่าอุ๊ยนี่ไอ้รูดบัตรไม่ได้เหรอ
จะเอ้ย มันก็ต้องไม่ได้อยู่แล้วสิ
อ๋องั้นเมื่อกี้นี้ฉันก็ใส่ไปหลายตังค์นะใช้เงินส่วนนั้นไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ย ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
โอ้ยทำไมไม่ได้เราโถ
อะไร
อะ อะเจอแล้ว
อ่ะ หนึ่งเยน งกยิ่งกว่าใจแอนซะอีกตอนเนี้ย
เอาเถอะหน้าเอาไป ขอให้ผมสูงขึ้นอีกสักนิดเถอะครับ
โอ้ แถมยังจะขอพรยากๆอีกอะ
เอ้าก็ไหนบอกว่าพรแบบไหนก็ทำให้สมหวังได้ไงเล่า
อ่ะ เรื่องที่ทำได้กับทำไม่ได้นะมันจะอ๋อ เปล่งแสงแล้ว
ฮะ
จงสมหวังดังปรารถนา
เอ๊ะอะ
เออ
ฮะ
ฮะ เอ้ย เอ้า ส่วนสูงเพิ่มขึ้นแล้วนี่เห็นไหม
เอ๊ะ อะจริงสิส่วนสูงของฉันเพิ่มขึ้นแล้ว โอ้ยหัวปูดน่าดีใจตรงไหนกันเล่า นี่เขาเรียกว่าส่วนสูงเพิ่มขึ้นหรือไงหลอกกันชัดๆหน่อยแน่เจ็บใจนักเอาเงินคืนมาเอาคืนมาเจ้า
ขอพรกับเพียงแค่หนึ่งเยนมันได้แค่นี้เท่านั้นแหละโถ่เอ้ย
จอมโจร เฮ้ยไอ้หน่อยแน่เอามาเอามานี่นี่นี่โนบิตะจำเอาไว้เลยนะเฮ้ย
กลับมาแล้วครับ การเดินช่วยคนนี่ไม่ง่ายเลยแฮะ มีความสุขทำเพลง <laughs> นานๆทีกตัญญูต่อแม่บ้างก็ดีเหมือนกันนะ เงินทำบุญก็ใช้เงินของเราเองนี่แหละ แม่ครับลองขอพรดูสิครับ
จะเล่นกลอะไรเหรอ
ก็แค่ขอพรมาเถอะครับ
นั่นสินะ อย่างน้อยนะก็ขอให้โนบิตะมีผลการเรียนเท่ากับคนทั่วไปด้วยเถอะ
เฮ้ยแย่ชะมัดเลยแม่ขอพรโหดๆแบบนั้นนะ
เฮ้ยพูดไปทั้งขาดคำ ฉันไม่รู้ด้วยแล้วนะ อ้ำ
เอ้ยลุกจากโต๊ะก็ไม่ได้ซะด้วยด
อ้ำไม่สนแล้วอืมอ้ำอร่อยอะ
ิ